เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมในเกมมิ่งกันครับวันนี้ก็เกม Jurassic Survival Party 3 กันแล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานเนี่ยที่ผมได้ไป หาอาวุธประมาณ 2-3 ชิ้นนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมก็ ไปเล่นนอกรอบมานะ ซึ่งผมก็สร้างไอ้นี่มา แล้วก็ไอ้ที่แคมป์ไฟด้วย ก็ที่ อะไรอีกอะนี่ ที่หลอมเหล็กนะครับ ซึ่งผมก็ไปเล่นนอกรอบมา แล้วก็รวมไปถึงที่ตักหนังด้วย ผมคิดว่า EP นี้เนี่ย ผมจะแบบ ยังไงเดีย ผมจะไป ลงบังเกอร์ที่ว่าอยู่ข้างๆเครื่องบินเหมือนกันนะครับแหมทุกอย่างนี่มันติดอยู่เครื่องบินหมดเลยนะ แต่ดูจากเสื้อผ้าของผมแล้วเนี่ย เหมือนว่าถ้าเกิดผมไปในชุดนี้เนี่ย ผมอาจจะตายโหงในไม่นานนะเนี่ยแบบนี้เนี่ย ผมทำอะไรวะ อ๋อใช่ ผมจะต้องเอาปืนกับอาวุธออกมา ระหว่างค้อนกับไอ้นี่อะไรดีกว่า มาเชเต้มันเร็วกว่านะแต่ว่า โอเคครับท่านผู้ชม เราก็ เก็บไอ้ ปังตอนะครับ เก็บไปเลยปังตอนี่มันไม่มีความหมายนะครับ ปังตอ ไป เดี๋ยวเราออกไปลุยกันเลย โอ้ ดูเหมือนว่ามันจะมี อีเวนต์ทีเร็กเกิดนะครับ เอาไม่ใช่ทีเร็กสิ มันคืออะไรเนี่ย บิ๊กฮันโคตรพ่อโคตรแม่นักล่า ผมไม่ไปหรอกที่นั่นนะ เพราะว่า ดูจากอุปกรณ์ของผมแล้วเนี่ย ทุกอย่างนะมันโคตรเสียงคลิงเลย และตอนนี้ผมก็วิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้คือเครื่องบินตกนี่ผมยังไปไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มาถึง Laboratory Alpha แล้วนะครับท่านผู้ชม เย้เอ้ยนี่ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่ามีดสปาร์ต้ามัน ไม่ใช่สปาร์ต้าดิ มาเชเต้มันยาวขนาดเนี้ย โอ้โหยไอ้เหี้ยมีดยาวขนาดนี้แล้วกูใส่กระเป๋าได้ไงวะ เป็นไปได้ ฟันทีนี่คือแบบ ไดโนเสาร์ตายโหงเลยนะเนี่ย แล้วก็ในนี้มีอะไรนะ มาดูกัน เครียดเลยเจอแบบนี้ โอ้ย ผมหิว ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม ผมเกิดอาการหิว เอาเปิดไม่ได้เลย ชิบหายแล้ว ตายไป ตาย ตาย ยืนแลกแบบนี้ครับท่านผู้ชม บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจถึงยืนอยู่ถึงวันโอเคตายแล้ว เอาเนื้อมันมาเอาหนังมันมาด้วยพวกนี้สำคัญ อุ้ย ได้ ฟันมันด้วยนะ โอเคมาถึงแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะกลองเด้อต้องใช้อะไรเนี่ย โอ้ยต้องใช้โคตรพ่อโคตรแม่ฟอปปี้ดิสกับอะไรไม่รู้อีกตั้งเยอะตั้งแยะ อยู่เลือดแป๊บ โอเคได้เวลาเข้าไปกัน โอเคครับก็เข้ามาแล้วครับเดี๋ยวค้นของตรงนี้เลยครับเผื่อมีอะไรที่มันน่าสนใจ โอเคเบ็ดเรือ 30% นะครับท่านผู้ชมยังถ่ายได้อยู่อุ้ยตรงนี้มียามีของดีเต็มเลยนะเนี่ย เอายามาใส่เอาไว้เพราะว่าผมก็เพิ่งใช้ไป1อันเมื่อกี้ แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งนะครับ โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยวะนั่นน่ะ ไอ้เหี้ยสมิงโก้ ไอ้เหี้ยน่ากลัวจังวะไอ้นั่นมันอะไรนะมิวแทนเลย มันเริ่มแปลกๆขึ้นแล้วในนี้เนี่ย เดี๋ยวเปิดดูดิ อุ้ยค่อยๆย่องอุ้ยเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ โอ้ยมันออกมาแล้วครับท่านผู้ชม ตัวเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะแม่งใหญ่ชิบหาย ไหนลองใส่ดิ โอ้ยตีก็แรงชิบหาย อุ้ยเลือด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 ข่อยเลือดข่อยเลือดข่อยจะหมด อุ้ยเลือดเลือดอุ้ย ตัวใหญ่ชิบหายเลยเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเสื้อผมก็แหกไปแล้วนะครับ ถ้ามันได้อย่างนี้สิซาร่า เยี่ยมอาหารเอามาแค่ไม่กี่อย่างส่วนอันนี้ผมว่าไม่สำคัญก็ทิ้งไว้นี่ดีกว่า ไอ้นี่ก็ด้วยหนังหนังเก็บไม่เก็บดีกว่า โอเคปั๊มยาเข้าไปในนี้ แม่งอยู่กัน2ตัวชวบชวบชวบ ตีเข้าเท่าไหร่ อุ้ยตีเข้า20ให้พ่องตีเลยเหี้ยเจ็บชิบหาย โอ้ย ยาผมนี่แทบจะหมดแล้วเนี่ยยาเนี่ย โดนไปทีนึงไอ้นี่คืออะไรอ่ะ ให้มันได้อย่างนี้สิพวกนี่สิที่เขาเรียกกันว่า ลาบนะลาบปากจริงๆเลย นี่สิที่เขาเรียกกันว่า ความเจริญ เยี่ย อันนี้ตีเข้าเก้าไม่เป็นไร ยืนแลกไปเลยใช้มาเชเต้ฟันนี่จะตายโหงไปเลย ห้องนี้อันตรายนะครับ อย่าเข้าไปดีกว่าเพื่อความปลอดภัย ไอห้องนี้ก็อยากเข้าไปเลยเลยห้องเนี้ย ส่วนในนี้ ยืนแลกกับมันได้ วิ่งครับรอยเหี้ยอะไรอะครับท่านผู้ชม วิ่งดิครับ จังหวะนี้ วิ่งสิครับ รอเหี้ยอะไรอยู่ แต่ไม่ได้ผมต้องยืนแลกกับมันอีกไม่กี่ทีมันก็ตายแล้วกูนี่แหละจะตายเหี้ยเอ้ยวิ่งนี่ครับรอยเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้โหดูเลือดดิครับท่านผู้ชมเกือบเดี้ยง กูเงิบเลย ไหนๆก็ไหนแล้วลองประเดิมด้วยปืนใหม่ดูสิ ในเวลาที่กูจะมาล้างแค้นมึงไอตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ที่มีเขาอยู่บนหัวนะ นี่กูจะมาทำการปิดฉากมึงด้วยเลือด12ของกูเนี่ยแหละ <laughs> เอ๊ะ ปับปับปับ level up พอดีไหมเลือดขึ้นกันเลยทีเดียว โอ้ไม่จิมมี่นายไปทำอะไรมานั่นนะทำไมมึงดูเสียงเข่งขนาดนี้เนี่ย เยี่ยมมีอุปกรณ์เสื้อผ้าให้กูใส่ เยี่ยมเลย ส่วนในนี้ เราจะยิงมันดีไหม ไม่เอาดีกว่า รู้ว่าเสี่ยง ก็อย่าลองให้ถ้ามันเสี่ยงอ่ะ อุ้ย ไอ้เช่นนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย วิ่งนี่ครับ เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย น่ากลัวชิบหายเลยนี่เนี่ย ส่วนนี้ เอ้ยวิ่งครับพี่รออะไรครับพี่วิ่งนี่ครับพี่ ไอ้นี่ก็ยิงกูอยู่ได้ไอ้ไม่ใช่มันตีกูอยู่ได้ตายโอ้ไม่หมดเยี่ยม โอ้ย หมวกกูหายไปที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ยาก็ไม่มีเอาปืนมาใช้หมดเนี่ยแหละ นี่คืออะไร คือเหี้ยอะไรเนี่ยช่างมันเถอะ ไม่คุ้มกับสิ่งที่ต้องแลก ไหนดูสิ วิ่งคาบวิ่งคาบ อย่าไปยืนแลกกับมันนะครับมันไม่คุ้มแต่มันตีเข้าน้อยแสดงว่า ยังพอยืนแลกกับมันได้แต่ไม่ใช่กับไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มันเอาจริง ไม่ใช่กับไอ้เช่นนี้นะครับท่านผู้ชม ไอ้นี่อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ โอ้ย กว่าจะตายเถื่อนชิบหายในนี้ กูไม่เคยคิดมาก่อนเลยเนี่ยว่าการลงบังเกอร์ครั้งนี้มันจะทำให้ผมรู้สึกเหมือนเจ็บปวดมากเลยอะ และนี่คืออะไรอะทำไมในห้องนี้มีเลือดเต็มไปหมดเลยวะ หรือว่าผู้ป่วยในห้องนี้มันกลายพันธุ์กลายเป็นตัวไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้สัตว์ประลังแคเต็มไปหมดเลยอุ้ย เจอ เหล็กกล้านะครับเป็นอะไรที่ดีมากเลยอะ ดูมาข้างล่างผมจะเจอตัวนึงนะในนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ เอาแล้วครับ เกือบตายเลยเหลือ47โอเค มาค้นกันต่อว่าในนี้จะมีอะไรบ้าง อะจึ๊บมีอาหาร เยี่ยม มีเศษผ้าอะไรไม่รู้เต็มไปหมด ถามว่าดีไหมก็ดีนั่นแหละ แต่กูเจอแค่นี้ไม่ดีเลยอ่ะ โอ้ยเข้า13ตายแล้วเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแม่งเก้าอี้ในห้องนี้มันจะค้นได้อีกดูซิมีอะไรอยู่มีเหล็กกล้าเอามาเลยเลือดเหลืออยู่38เราไม่กลัวหรอกใส่หมดแต่ไม่ใช่กับอีเหี้ยนี่ ไม่ใช่กับอีเหี้ยนี่ ไอ้เชี่ยนี่เถื่อน โอ้ยอย่าเข้ามาใกล้กู อย่าเข้ามาใกล้กู มึงออกไปจากกูเลย นะครับจังหวะนี้แล้วก็ยาไม่ต้องปั๊มนะครับเพราะไม่มีแล้วรอ level up อย่างเดียวนะครับโอ้โหข้างในมีเลือดตัว380อยู่ เสียงชิบหายเลย ในนี้ จิตชี่มิมมันเอาเร็วลุกไอ้เหี้ยเขา22ไอ้เหี้ยกูตายนะ ไอ้ลูกกู โอ้โหเหลือ25เลยเลือด ยังครับท่านผู้ชม ผมยังไม่กลัวครับท่านผู้ชม เรื่องแค่เนี้ยมันยังไม่จบ ในเมื่อเรายังไม่ตายแล้วก็ค้นต่อนะครับเผื่อในห้องนี้อาจจะมียาอยู่นะครับ เหมือนว่าห้องนี้น่าจะพอหวังว่าจะมียาอยู่นะ ก็เหี้ย ไปเจออะไรไม่รู้นะน่าจะเป็นแท่งอลูมิเนียม ห้องเหี้ยนี้มีตัวเดียว เดี๋ยวดูเพื่อความแน่ใจ ใช่ครับ มีแค่ตัวเดียว โอ้ย เกือบตายเชี่ย เลือดกูเหลือ12กลับมาเหลือเท่าเดิมอีกแล้วครับท่านผู้ชมจังหวะนี้อุ้ยเจอ ไม้โอ๊ก เฮ้ย ผมสามารถที่จะ เฮ้ยผมสามารถที่คราฟยาได้เลยนี่ว่า เอามาใช้เลยเยี่ยมเลือดเหลือ52ยังมีแรงใส่ต่อ จังหวะนี้นะครับใส่ต่อจังหวะนี้นะครับใส่ต่อนะครับแต่ใส่ต่อจังหวะนี้ กูไม่เอาแล้วนะครับไม่เอาแล้วนะครับท่านผู้ชม อย่าไล่กูไอ้เหี้ยมึงอย่ามาแตะกู โอ้ยอย่ายุ่งกูโอ้โหท่านผู้ชมโอ้โหเลือดเหลือ9โอ้โหไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมขอตัดฉากนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปบ้านแล้วทุกอย่างมาปุยปุยยำไอ้ผู้เฮียนนี่ครับเพื่อเป็นการล้างแค้นนะครับโอเคผมก็กลับมาแล้วนะครับ พร้อมกับเนื้อย่างไม่ใช่สิเนื้อแดดเดียว15ชิ้น ก็1ชิ้นเนี่ยจะฮิวเลือดให้ผมได้ ชิ้นละ20นะ ซึ่ง5ชิ้นก็100นะแสดงว่าผม สามารถที่จะอยู่ในนานในเนี้ยนานได้ และผมก็รู้สึกว่าผมน่าจะมีโอกาสที่จะเคลียร์ไอ้พวก สิ่งมีชีวิตประหลาดที่ดูไม่เหมือนคนแม้แต่เล็กน้อยเหมือนเอาไดโนเสาร์กับคนมาปุยปุยยำกันเป็นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย น่าจะได้นานขึ้นนะครับ แต่ผมข้อแบบ ดูไม่เหมือนคนเลยมันเหมือนเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมด ดูดิ โอเค ได้เวลาเข้าทำการแก้แค้น มาดิ เครื่องมึงเจ๋งเหรอวะเครื่องมึงเจ๋งเหรอวะมึงตบกูเข้า11แล้วมึงเจ๋งเหรอวะ โอเค เดี๋ยวมาค้นดูสิในนี้มีอะไร มียาในนี้มียาก็ไม่บอกแต่ต่อให้บอกผมก็น่าจะไม่ทัน เพราะว่าน่าจะโดนตบตายก่อนแหละ ส่วนในนี้มันเข้าไปได้ไหมเนี่ย เอาเข้าได้ โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยน่ากลัวจัง ฮิวเลือดแป๊บ ชี้หายแล้ว นี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย คือเหี้ยอะไรนี่เกิดมาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยทำไมมันดูอุบาทวะ ปืนก็ยิงได้ระยะใกล้มาก ขนาดนี้ตายเลยนะเนี่ย ทรงนี้น่าจะตีเข้าหลาย damage เลยแหละ โอ้ย กว่าจะตาย วิ่งสักไกลเลยนะเนี่ย กว่าจะรอดเนี่ย ตัวโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ชิบหายเลย ที่แขนมันมีเหมือนหัวจระเข้ไว้ด้วย เป็นอะไรที่แบบ เหนือความคาดหมาย ในห้องนี้มีอะไร ไม่มีตัวเหี้ยอะไรเลยแสดงว่าปลอดภัย ในนี้แสดงว่าปลอดภัย มีอะไรไหม มีเศษผ้า เยี่ยม แต่ในนี้ โอ้ย ล่อมาตัวหนึ่งก่อน โอเค เยี่ยม ล่อมาตัวเดียวก่อน มันตีเข้า11ให้มันตีเราไปก่อนนะครับ เพราะว่า เลือดเรายังเต็มอยู่ ไม่เป็นไร ส่วนไอ้เนี่ย อันนี้ไม่ต้องกลัว อันนี้ใช้ได้ ไม่ใช่ใช้ได้ดิ ผมพูดเหี้ยอะไรของผมเนี่ย อุ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่อภิมหาสุข เถื่อนจังวะพวกเหี้ยนี้ อุ้ย ดีอยู่นะเนี่ย ของน่ะ มีไม้โอ๊กด้วย หายากเนี่ยนั่นน่ะ ส่วนอันนี้มีอะไรอยู่หนอ มึงเอาทองมาไว้ในนี้ด้วย แปลกๆนะเนี่ย ส่วนนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรไม่รู้ ช่างมันเถอะ ส่วนในนี้ โอ้ย รู้สึกว่าผมน่าจะมีศูนย์นะ โอ้ย 126 เจ็บชิบหาย โอ้โห เลือด ฮิวเลือดกันไม่ทันเลย ส่วนนี่ไอตัวที่มันวิ่งเร็วแต่ตีเข้า11เหมือนกัน นี่คืออะไร ไม่มีอะไร อ๋อ ทางเชื่อม เพราะอย่างนี้นี่เอง โอเค แล้วก็กลับออกมาเข้าห้องนี้ต่อ โอ้ เฮียและเป็นเลย20ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาของผม แต่ปัญหาผมจะจัดการไอ้เฮียนี่ยังไงเนี่ย มันชื่อเฮียอะไรเนี่ย มันชื่อทุกหรือทักเนี่ย ทำไมมันเป็นแบบโคตรพ่อโคตรแม่ไดโนเสาร์เสริมเกราะอะไรเนี่ย แบบตีบวกแบบ อัพเต็มไอ้นี่แล้วกูจะไปยิงตรงนั้นทำเหี้ยอะไร ตายโอ้โหสักที กว่าจะตาย โอ้ อันนี้คืออะไรวะ น่าจะมีของดีแน่ๆเลยในเนี้ย ก็ไอ้เหี้ยแหละ แต่เจอไอ้เหล็กกล้าก็ยังดีอยู่ เจอยาด้วยยังดียังดี ดีกว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลยนี่แหละ เกิดอะไรขึ้นห้องนี้เนี่ย อ๋อ อยู่อีกห้องนึง เก็บไม่ได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ห้องนี้เปิดมาปั้มเหี้ยอะไรเนี่ย มาตัวเดียวใช่ไหม โอเคตัวเดียวไม่เป็นไร โอ้ย อันนี้ยืนแรกไม่ได้นะ เพราะว่ามันตีเข้า26ก่อนไอคนที่มันจะลงไปคุยกับรากมะม่วงก็น่าจะเป็นผมนะครับทุกคน เพราะเลือดคือแบบ เข้าเยอะมากเลย แต่ละตัวเนี่ย เข้าแบบออกเป็นเอาตายอ่ะ หมวกก็หาย รองเท้าก็จะหายไปด้วย เยี่ยมเลย ตรงนี้มียา โอ้โห เอายามาปลอบใจ รู้เลยว่าน่าจะเจ็บอยู่ในห้องนี้ ส่วนไอ้นี่คือ นึกว่าจะเป็นขยะแล้ว อย่างนั้นก็มีน้ำ ผมว่าคลิปน่าจะนานเลยแหละ ในเนี้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ดงผีดิบ ไม่ใช่ผีดิบดิ ดงไดโนเสาร์ไอ้เหี้ย โอ้ย มินเลยกู มินเลย เอ๊ะ น่ารำคาญชิบหายอ่ะ ไอ้ตัวที่มันวิ่งแบบ อดีตเป็นนักวิ่ง วิ่งเร็วชิบหาย วิ่งเร็ววิ่งเหี้ยเลย ไอ้นี่ผมไม่อยากโดนมันตี เพราะดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ย ไม่ใช่จากสถานการณ์ดิ ดูจากลักษณะมันแล้วเนี่ย มันน่าจะแบบโคตรพ่อโคตรแม่ ชิบหายเลยทีเดียวเลย เอ้ย กว่าจะตาย ไอ้เหี้ยเนี่ย 2 ทีตาย ไม่ต้องกลัวหรอก ไอ้เหี้ยนี่มันชื่อโคตรเท่เลย พีเตอร์ ไอ้เหี้ยอดีตมันเป็นเอเลี่ยนนี่ไงวะ โอ้โห พลาด พลาดเยอะชิบหายเลย ใกล้ขนาดนี้มึงยิงพลาดเหรอเนี่ย ให้ตายแต่เฮนรี่ มาครบทุกชื่อเลย ทั้งซาร่า ทั้งเฮนรี่ สักพัก เดี๋ยวมันก็จะมีคนชื่อจอห์น เอ้นี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย ตู้เก็บตัวอ่อนไดโนเสาร์ แต่กูเจอเหล็ก เจอตะปูด้วย กูเจอเชือกด้วย โอ้โห เกมสมจริงครับ แต่ผมก็ยังเล่นอยู่นะครับ โอเค อันนี้คือ มีไม้ด้วย ดูสภาพมันจะมีไม้ให้กูไหมเนี่ย แต่มันก็มีนั่นแหละ แต่มันก็มีนั่นแหละไม้น่ะ ตัวนี้ ว้าว ไข่ไดโนเสาร์ ส่วนอันนี้คืออะไร มีหลอดไฟ เซรามิกแลม หลอดไฟเซรามิก นี้ ไอ้เหี้ยนี่ ตัวหมิ่นไปแล้ว ช่างแม่มัน ใส่เลย ส่วนนี้ ไอตัวฮัก วิ่งก็เร็ว ตัวมันก็เริ่ม แม่งยังเสือกจะวิ่งเร็วอีก พ่อมันเป็นนักวิ่งหรือเปล่า มันเข้า26 เยี่ยม อาหารหมดจนได้ เรียบร้อยแล้วกูทีนี้ อาหารก็หมด โอเค เหลือห้องสุดท้ายแล้ว แล้วผมก็จะได้กลับบ้าน เอาของไปเก็บ โอ้ย เจอยาชุด ไอ้นี่ดีนะเนี่ย ไอ้ยาชุดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ เพราะมันจะฮิวเดียวเต็มเลย ส่วนนี้นี่มันก็ขยะเหมือนเดิม ห้องสุดท้าย โอ้ย ไอ้นี่ใส่เลย ไม่ต้องรอเยอะแล้ว ตัวสุดท้าย ไอ้ทักอีกแล้ว มึงมันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ย โอ้ย เข้า 33 เหนื่อยใจชิบหายกับพวกนี้ อุ้ย เจอของดี เยี่ยมเลย นั่นก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จบไว้เป็นเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เนี่ยก็ถือว่า เหนื่อยเอาการอยู่เลยนะ คลิป 24 นาทีกว่าๆ เกือบ 25 นาทีนะ ก็จบไว้เป็นเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย